สวัสดีครับ PrePlay นะครับ PrePlay จะมารีวิวในการอัปเดต Android 15 กับเจ้าตัว Tecno pova 6 Neo หรือว่า Tecno pova 6 Series เครื่องศูนย์ไทย ตอนนี้สามารถทำการอัปเดตเป็นตัว Android 15 ได้แล้ว ซึ่งมือถือตัวนี้ที่พี่ทำการสั่งซื้อมากับราคา 3,890 บาทครับบอกเลยว่าสเปคให้มาจัดเต็มจริงกับราคาที่โคตรคุ้มจากเทคโนในปี 2025 ซึ่งพีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ไทย ประกันศูนย์ไทยนะครับ ตามลิงก์ที่พี่แนบให้ใต้คลิปนี้นะครับ หรือที่ตะกร้าสินค้าปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ ตัวนี้บางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งนะครับ ราคาอาจจะลง แนะนำว่าให้กดเช็คราคา แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ทางแอปฟ้าหรือแอปส้ม หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอน มาดูว่าในการอัปเดตกับตัวนี้มือถืองบไม่เกิน 4,000 แต่สามารถอัปเดตเป็นตัว Android 15 บอกเลยว่า work จริงครับ ซึ่งตัวเครื่องให้มาถือว่าในการกดดีมากกับหน้าจอ 120 Hz กับ CPU Helio G9 ครับผมตัวนี้ Ultra ถือว่าให้เรามาจัดเต็มจริงครับนี่คือเป็นมือถือที่บอกเลยว่าฟังก์ชันให้มาครบแล้วก็เป็น Android เวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันเต็มด้วยพี่ทำการใช้งานมาณปัจจุบันนี้คือเป็นตัว Android 14 นะ มาดูว่าในการอัปเดตจะเป็นเดี๋ยวผมในการตั้งค่าแล้วก็เข้าไปที่การตั้งค่าแล้วก็คำว่าระบบครับนี่มีคำว่าอัปเดตระบบครับ อันนี้คือเป็นการสอนวิธีการตั้งค่าในการอัปเดตระบบนะครับนี่พี่ก็กดคำว่าอัปเดตออนไลน์ แนะนำว่าให้เชื่อมต่อผ่านตัว Wi-Fi เวอร์ชัน5 ผมตัวนี้ ซึ่งสามารถ support ในการเชื่อมต่อได้ผม อันนี้คืออัปเดตเป็นตัว Android 14 to Android 15 P สองการอัปเดตเลยนะครับ มาดูว่าตัวนี้จะเป็นไงบ้างผม พี่ขอทำการอัปเดตเลยนะครับ พอเราทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วครับผมจะขึ้นคำว่า Restart เราก็กดคำว่า Restart ตัวนี้ทำการหลังจากตัวเครื่องทำการ Reset ก็อัปเดตเป็นตัว Android 15 ผมตัวนี้บอกเลยว่าหน้าจอรู้สึกว่าจะมีความสวยงามเพิ่มขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย อันนี้ขอชื่นชมกับเทคโนที่สามารถปล่อยการอัปเดตเป็นตัว Android 15 ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงสำหรับทำการปรับ Wallpaper ซึ่งพี่ทำการปรับเปลี่ยน Wallpaper กันนะผมนี่ผม Wallpaper ทำการปรับเปลี่ยนได้ ซึ่งไอคอนมีให้เราเยอะแยะมากมายในการปรับครับ ถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงกับตัว Android 15 นะครับ นี่ พี่รู้สึกว่า Wallpaper จะมีความสวยงามในการออกแบบจริงครับ มีลูกเล่นให้เราเยอะแยะมากมายจริงครับ ตัวนี้เนี่ยผมซึ่งพี่ชอบกับตัว UI จริงครับ ดูดีมากกับตัวนี้นะครับ นี่มีความสวยงามกับตัว Wallpaper จริงครับ แล้วก็ทำการตั้งค่าได้ผมนี้ให้เรามาในการปรับเปลี่ยนก็ถือว่าดูดีพอสมควรเลยนะครับ นี่อันนี้คือ Wallpaper ผมซึ่งให้มาโอเคมากเลยนะครับ นี่เยอะแยะมากมายผมในการอัปเดตแล้วล่าสุดบอกเลยว่า work มากครับ Wallpaper ถือว่าดูดีจริงครับ แล้วก็มีความสวยงามจริง รู้สึกว่าจะมีความลื่นไหลเพิ่มขึ้นกว่าเดิมอย่างเยอะผมตัวนี้ครับ นี่อันนี้คือ UI ในการตั้งค่าผมให้เรามาในการ setup ก็ถือว่าเพียงพอมากกับหน้าจอ 6.78 นิ้ว หน้าจอ Full HD Plus กับแบตให้มา 7,000 มิลลิแอมป์พร้อมด้วย fast charge ให้เรามา 33 วัตต์นะผมตัวนี้บอกเลยว่า work จริงครับ กับงบ 3,890 บาท มาดูว่าตัวนี้ในการตั้งค่าเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่ง UI บอกเลยว่าตัวนี้คือ UI ง่ายจริงครับ คือมีความเลื่อนไหลแล้วก็ตัวนี้สามารถ support นะผมตัวนี้เป็นตัว Tecno AI ซึ่งเป็น AI มาให้เราแบบจัดเต็มเลยอะ่ะ คือเยอะมาก คือมี AI ในการปรับเปรียบเสมือนราคาหลักหมื่นเลยอะ่ะ โห ถือว่า work มากครับ แล้วก็มี AI ให้เราครบจริง มีการวงกลมของตัวนี้เพื่อค้นหาแล้วก็เครื่องมือสร้าง AI Wallpaper ตัวช่วยในการแปล ตัวช่วยด้านโซเชียล แล้วก็นี่ผมในการเขียนก็มีบันทึกย่อ AI ก็มี ซึ่ง AI ให้เราแล้วก็มีผู้ช่วยเสียง AI ด้วย ถือว่าครบจบจริงครับ ตัวนี้นะกับตัว Android 15 รู้สึกว่า UI กดง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยผมตัวนี้ นี่ถือว่าใส่ใจมากแล้วก็ปรับเป็น 110 Hz 60 Hz ได้ผมตัวนี้ให้เรามาถือว่า work มากนะ โห คือทำออกมาได้ดูจริงแล้วก็ตัวนี้มีเฟรมพิเศษให้เรามาเช่น Dynamic Point ในการแจ้งเตือนเช่น P ทำการชาร์จผมตัวนี้ก็จะแจ้งเตือนว่าเฮ้ยเรากำลังชาร์จอยู่ให้เรามาบริเวณด้านบนของตัวเครื่อง มีให้เราเยอะแยะมากมายกับตัวนี้ Dynamic Point แล้วก็หน้าต่างลอยสามารถทำการแบ่งหน้าจอ แล้วก็สามารถทำการค้นแอป ตัวนี้ก็สามารถทำการค้นแอปได้ผม ซึ่งถือว่าให้เรามาดีจริงครับ แล้วก็มีหมวดเกมด้วยผม ฟังก์ชันถือว่าครบจบจริงครับ กับตัว Android 15 เนี่ยผมพีก็อัปเดตแล้ว ซึ่งตัวนี้อัปเดตง่ายจริงครับ ถือว่าทำออกมาได้ลงตัวจริงในการอัปเดตครั้งนี้นะครับ นี่มีความเลื่อนไหลผมตัวนี้นะครับ กับตัวระบบซอฟต์แวร์ที่บอกว่าให้เรามาดีจริงครับ ตัวนี้เป็น HiOS นะครับเวอร์ชัน15 ผม หรือว่าฟอร์ม POVA อย่างลงตัวจริงครับ พี่รู้สึกว่าในการ Connect ถือว่า Connect ง่ายจริงทั้งตัว Wi-Fi แล้วก็ Bluetooth แล้วก็ในการปรับเปลี่ยนก็ถือว่าให้เรามาเยอะแยะมากมาย สามารถปรับเป็นตัวลำโพง Dolby Atmos 2 ตัวให้เราถือว่าให้มาเพียงพอจริงครับ กับตัว UI ที่มีความไหลลื่น และมีความ smooth จริงครับ เพิ่มขึ้นกว่าเดิมอย่างเยอะผมอันนี้ความ smooth นะ เดี๋ยวผมสามารถทำการใช้งานได้ ซึ่งพีรู้สึกว่า UI ทำออกมาได้ดูดีจริงครับนี่ อันนี้มีความสามารถทำการใช้งานในการย่อขยายหน้าต่างตัวนี้ก็มีให้เราเรียบร้อย ถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงครับนี่อันนี้คือ Multi Window นะ ถือว่าทำออกมาได้ดีมาก อันนี้ขอชื่นชมครับ มันมีความไหลลื่นแล้วก็ UI ถือว่าทำออกมาสีสันหน้าจอ มีความสวยงามแล้วก็ support ตัวนี้ support เป็น L1 ให้เราเหมือนเดิมนะครับ ก็ถือว่าโอเคมากผม CPU Helio G9 Ultra ก็ถือว่ามีความเร็วความแรงจริงครับเรียกว่าตัวนี้ดูอย่างนี้ก็ดูน่าใช้งานจริงครับ กับตัว body แล้วก็ดีไซน์ที่มีความสวยงามในการออกแบบผมอันนี้พีขอชื่นชมในการดีไซน์แล้วก็จัดการความร้อนเล่นเกมหรือว่าปรับสูงสุดตัวนี้สบายหายห่วงนะครับผมให้เรามาก็ถือว่าจบครบจริงครับตัวนี้นะครับ แล้วก็บอกเลยว่า CPU ตัวนี้เป็น CPU Ultimate ซึ่งแบบเดียวกับตัว Helio G9 Ultra ผมตัวนี้ให้เรามา แล้วก็มีตัวเก็บ Space ด้วยผมซึ่งบอกเลยว่า work มากครับนี่ มาดูว่าตัวกล้องนี้จะเป็นอย่างไรบ้างในการอัปเดตล่าสุดนะครับ นี่ก็จะมีวิดีโอคู่ มี AI Cam มีรูปภาพบุคคลนะครับ แล้วก็มีโหมดประสิทธิภาพในที่มืดให้เรามาเยอะแยะมากมายนะครับ ผมตัวนี้นะ บอกเลยว่า work มากครับ นี่พี่ก็ถ่ายรูปภาพบุคคล เฮ้ยมันดูดีกว่า Android 15 เฮ้ย work มาก เนี่ยทำออกมาได้สุดยอดจริง แล้วก็วิดีโอก็ถ่ายได้ 2K 30 เฟรมนะผมบริเวณกล้องหน้ากล้องหลังเนี่ยนี่ถ่ายเป็น 50 ล้าน เฮ้ยดูดีมากอะ่ะ คุณภาพบอกเลยว่าจัดเต็มจริงครับ แล้วก็มีโหมดให้เราถ่ายเยอะแยะมากมาย ผมตัวนี้บอกเลยว่าจัดเต็มจริง ถือว่าคุ้มมากครับกับตัวนี้ มาดูว่าตัวนี้จะเป็นยังไงบ้าง ผมอันนี้พีทำการถ่ายให้ดูนะครับ นี่ถือว่าจับวัตถุออกมาได้สมบูรณ์แบบจริงครับ นี่ มาดูว่าฟังก์ชันของตัวอัลบั้มภาพจะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งเอาตรงนะพีชอบตัว UI ของตัวอัลบั้มภาพมากผมตัวนี้นะ นี่ทำการปรับเปลี่ยนได้อย่างง่ายแล้วตัวนี้มีการแก้ไขผมให้เรามาในการปรับตัว skin tone ของสีหรือว่าปรับค่าต่างก็มีให้เราเยอะแยะมากมายนะครับผมตัวนี้บอกเลยว่า work จริงครับเฮ้ยดูดีอะ แล้วสีสันของรูปภาพก็ถือว่าโอเคแหละเดี๋ยวผมโหอัปเดตแล้วรู้สึกว่ามัน work มากอะ่ะคือตัว POVA นี่ถ่ายรูปออกมาสีสันดีพอสมควรนะครับผมซึ่งพีก็ไปสัมผัสมารู้สึกว่าสีสันของตัวนี้ง่ายผมนี่ครับยิ่งอัปเดตแล้วก็มีความลื่นไหลเพิ่มขึ้นกว่าเดิมอย่างเยอะ มาดูว่าลำโพง 2 ตัวเสียงจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ในการอัปเดตเป็นตัว Android 15 มาฟังเสียงเลยนะครับกับลำโพง 2 ตัว
Feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
โห เสียงดีขึ้นกว่าเดิมอย่างเยอะเลย ถือว่ามีคุณภาพจริงครับ ใครหามือถือที่อัปเดตเป็นตัว Android 15 ณ ปัจจุบันได้ตัวนี้บอกเลยว่าจบครบจริงครับ และพี่รู้สึกว่าในการแจ้งเตือนถือว่าแจ้งเตือนเร็วขึ้นกว่าเดิมอย่างเยอะเลย บอกเลยว่าในปัจจุบันนี้ทำออกมาได้ Perfect จริงครับ กับเจ้าตัว Tecno นะครับ pova 6 Neo หรือว่าตระกูล 6 นะครับผมตัวนี้สามารถทำการอัปเดตเป็นตัว Android 15 แล้วก็ใช้งานกับหน้าจอถือว่าสีสันมีความสวยงามจริงครับ อันนี้พีขอชื่นชมกับตัวสีสันของหน้าจอนะ ที่มีฟังก์ชันให้เราเยอะแยะมากมายผมกับหน้าจอที่ Support AI เข้ามาเกี่ยวผมแล้วก็แบตก็ถือว่าอึดจริงครับ 1 วันเพียงพอมากกับตัวนี้แล้วก็สามารถในการชาร์จแบบกันน้ำหรือว่ามือเปียกก็สามารถทำการชาร์จงานได้ด้วย ถือว่าทำออกมาได้ลงตัวจริงครับ กับเจ้าตัว Tecno pova 6 Neo ตัวนี้นะครับ ซึ่งพีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนสำหรับนี้ขอบคุณครับ